สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่องย่าพร Story วันนี้ย่าพรจะแกงส้มฟักนะคะ ใส่กุ้งสดค่ะ เราก็ตั้งน้ำนะคะ ตั้งน้ำให้เดือดๆหน่อย เราก็มาเติมเครื่องแกงนะคะ ใส่พริกแกงไปหนึ่งช้อน พริกแกงส้มนะคะสองช้อน แล้วก็ใส่กะปิไป ครึ่งช้อนชาค่ะ แล้วเราก็ละลายนะคะพริกแกง น้ำแกง เราก็ใส่พริกแกงไปครึ่งช้อนนะคะ ใส่น้ำมะขามเปียกไปค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ช้อนค่ะ น้ำตาลปี๊บช้อนหนึ่งนะคะ แล้วเราก็คนให้ละลายค่ะ ใส่น้ำปลาไปหนึ่งทัพพีนะคะ แล้วก็ใส่เกลือค่ะ ครึ่งช้อนชา แล้วก็ชิมน้ำนะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาลทรายหน่อยค่ะ ตัดรส แล้วก็ใส่ฟักนะคะ ฟักเขียวค่ะ เอาลงไปต้มก่อน กุ้งเดี๋ยวใส่ที่หลังนะคะ แล้วก็ปิดฝาค่ะ งั้นแมมแหวะหน่อย ชิมน้ำหน่อยนะคะ เติมน้ำปลาอีกช้อนหนึ่งค่ะ แล้วก็ใส่น้ำมะขามลงไปอีกนะคะ แก้วน้อย เอาให้เพิ่มได้เยอะหน่อย เพราะว่าแกงส้มก็ต้องมีรสเปรี้ยวหวานแล้วก็เค็มตาม เราก็ชิมที เผ็ด แกงส้มเนื้ออ่อนต้องมีรสเผ็ด เปรี้ยว หวาน ก็เค็ม เดี๋ยวรอให้สุกอีกสักหน่อยนะคะ แล้วเราก็ตักกุ้งสดใส่ลงไปนะคะ แล้วก็กดให้จมน้ำหน่อย ก็เพิ่มความเปรี้ยวด้วยน้ำมะนาวนะคะ เราก็ชิมค่ะ ชิมรสใหม่ ว่าใช้ได้หรือยัง อร่อยแล้วค่ะ มีเปรี้ยวหวานเค็มนะคะ เผ็ดด้วย เสร็จแล้วนะคะก็ปิดแก๊สค่ะ เราก็ตักแกงส้มเราขึ้นมานะคะ แกงส้มฟักค่ะ กับกุ้งสด วันนี้ย่าพรทำน้ำเยอะเพราะว่าจะกินน้ำเล่นๆค่ะ ชอบชอบน้ำแกงส้ม นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แกงส้มฟักกุ้งสดนะคะของย่าพร ย่าพรขอขอบคุณท่านผู้ชมมากๆค่ะ ที่เข้ามาติดตามรับชมช่องย่าพร ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ให้ย่าพรบ้างนะคะ สวัสดีค่ะ